สำหรับวันนี้นะครับมาคุยกันถึงเทคนิคการลงทุนของแต่ละ Genius นะมาถึงวันนี้คุยของ Steel แล้วสำหรับ Steel เนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะต้องสอนกันด้วยเหรอต้องมีเทคนิคด้วยเหรอ Steel ก็เก่งอยู่แล้วไหมนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่า Steel นะครับ ก็มีจุดเนาะมีจุดที่ทำให้ตัวเราเองนั้น สับสนอยู่หลายๆ ครั้งดังนั้นเทคนิคการลงทุนของ Steel ข้อที่1เลยต้องมีกติกากับตัวเองให้ชัดเจนทำไมนะหรอเพราะบางทีเวลาเราคำนวณเสร็จแล้วมันจะมีความลังเลอยู่บางอย่างดังนั้นถึงจุด cut ต้อง cut ถึงจุดตัดต้องตัดนะครับมีกติกาที่ชัดเจนมีวินัยที่ดี อันนี้สำคัญมากๆเมื่อจะทำตามแผนได้แปลว่าอะไรครับวางแผนการลงทุนเทคนิคของ Steel ครับจำเป็นต้องมีแผนการลงทุนก่อนนี่คือ Steel เลยเขาหาข้อมูลมาเยอะมากแล้วเขาต้องวางแผนการลงทุนไม่ใช่แค่ว่าเป้าหมายแต่วางเลยว่าจังหวะนี้จะใช้เทคนิคไหนและถ้ามีเทคนิคนี้แผน A แผน B แผน C เป็นอย่างไรถ้าทำได้แบบนี้ Steel จะมีโอกาสพลาดที่ต่ำลงมากๆและข้อสุดท้ายครับแยกพอร์ตกันอย่างชัดเจนนะครับว่าอันไหนก็คือพอร์ตที่เอาไว้ปลอดภัยและ พอร์ตไหนที่เอาไว้เสี่ยง ทำไมต้องแยก Steel เป็นคนที่ชอบปลอดภัยมากๆดังนั้นแล้วบางทีก็เลยจะไม่ยอมเสี่ยงครับ นะครับก็เลยต้องดันความเสี่ยงขึ้นนิดนึง แล้วเอาความปลอดภัยให้รู้สึกมั่นคงถ้าฐานแข็งแรงยังไงก็ต่อยอดได้ดีอย่าลืมว่าข้อสุดท้ายครับการลงทุนทุกอย่างนะครับมีความเสี่ยงดังนั้นผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจเรื่องเหล่านี้ไว้ก่อนให้ดีมากๆตัว Steel เองก็จะเป็นเช่นนี้ถ้าคุณอยากรู้เทคนิคการลงทุนในอัจฉริยะสี่สหายของตัวละครอื่นๆ เบไดนาโม เบลส หรือ Tempo ก็สามารถติดตามได้นะครับในคลิปวิดีโออื่นๆที่เราเอาขึ้นมาหรือในไลฟ์ที่เราจะมีคุยกันในทุกวันอังคารนะครับหรือวันอื่นๆก็ตามวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ